โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ช่างส้วมในตำนานนะ จากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะ วันนี้เข้าดำเนินงานรื้อถอนตรวจเช็คแก้ไขนะปัญหาเดิมคือห้องน้ำมีกลิ่นนะ ชักโครกของคอตโต้สองชิ้นระบบ wash down นะเป็นแบบประหยัดน้ำนะหลัง จากที่เราทดลองกดฝัดดูเนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะแปลกนะก็คือกดปุ๊บมันจะมีเสียงดังครืนอยู่ด้านหลังชักโครกสันนิษฐานไว้ได้เลยว่า ขี้ผึ้งไม่ได้ใส่หรือว่าประเก็นกันกลิ่นไม่ได้ใส่หรือว่าใส่แต่หมดสภาพเดี๋ยวรื้อลงมาเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะฮะหลังจากที่เรารื้อโถชักโครกออกมานะเราก็จะเจอหน้างานเป็นลักษณะนี้เป็นหน้าแปลนนะอ่าเท่าที่ดูด้วยตานะระยะทำทิ้ง สามสิบจุดห้า พอดีเป๊ะนะแล้วก็ชักโครกเป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นแบบนี้นะโอเคสาเหตุนะที่ทำให้ห้องน้ำมันมีกลิ่นคือนี่ ช่องมันรอยต่อระหว่างตัวหน้าแปลนกับตัวเดือยเซรามิกนะ ใส่ขี้ผึ้งถูกต้องนะแต่ว่าอ่ามันมันย่อยสลายหมดไปตามการใช้งานของขี้ผึ้งนะฮะมันก็เลยทำให้มีกลิ่นเล็ดลอดออกมา วิธีการแก้ไขนะเราจะแก้ไขด้วยการ เคลียร์หน้างานออกให้หมดนะแล้วก็ใส่ตัวปลั๊กเกณฑ์กันกลิ่นชุดใหม่กลับเข้าไปแล้วก็ติดตั้งวางเดือยเซรามิกให้ตรงก็จบปัญหาห้องน้ำกลิ่นนะสรุปเคสนี้คือ ขี้ผึ้งหมดสภาพตามอายุการใช้งานนะครับก็น่าจะนานอยู่น่าจะหลายสิบปีอยู่เหมือนกันกว่ามันจะหมดสภาพนะครับโอเคจบครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรารู้ปัญหาเรียบร้อยนะเราก็จะทำการแก้ไขปัญหานะ ปัญหาที่เจอคือ ตัวประเกณฑ์กันกลิ่นตัวขี้ผึ้งกันกลิ่นหมดสภาพตามอายุการใช้งานนะครับคราวนี้เราจะแก้ไขด้วยการนี่เปลี่ยนชุดประเกณฑ์กันกลิ่นตัวใหม่นะอันนี้จะเป็นยางซิลิโคนเหนียวเหนียวนุ่มๆคล้ายเยลลี่นะฮะก็จะเป็นการใส่ลักษณะแบบนี้ แล้วก็วางเดือยเซรามิกให้ตรง center แบบนี้นะแล้วก็วางชักโครกนะแล้วก็น้ำหนักชักโครกนะมันก็จะไปกดบน รูด้านบนของตัวประเกณฑ์กันกลิ่นก็จะทำให้ไม่มีช่องว่างไม่ทำให้กลิ่นแก๊สเล็ดลอดออกมาได้ก็จะจบปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับแต่สิ่งสำคัญสุดคือเราจะต้องนะฮะ วางให้ตรง center ท่อสี่นิ้วที่พื้นคือให้มันตรงแบบนี้ ตรงๆแบบนี้เลยนะฮะเดือยเซรามิกตัวเนี้ย อันเนี้ย ต้องให้มันตรงลักษณะแบบนี้ แบบเนี้ยนะ มันก็จะ มันแนบเสร็จน้ำหนักชักโครกก็จะกดปิดช่องว่างกลิ่นก็ไม่ออกแล้วก็ข้างล่างก็คือท่อมันได้ สามสิบจุดห้า แล้วก็ เสมอพื้นกระเบื้องพอน้ำหนักชักโครกเนี่ยกดลงมันก็จะกดตัวหน้าแปลนเนี่ยให้ขอบด้านล่างเนี่ย แนบกับพื้นปิดช่องว่างก็กลิ่นก็จะไม่เล็ดลอดออกมาก็จบเรื่องแก้ไขปัญหากลิ่นนะครับโอเคจบครับเคสนี้ขอบคุณครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรารื้อถอนตรวจเช็คแล้วก็แก้ไขปัญหาเปลี่ยนชุดประเกนกันรั่วกันซึมกันกลิ่นเรียบร้อยนะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยวางตรง center ทุกอย่าง แล้วก็เก็บขอบยาแนวเรียบร้อยนะคราวนี้จะพามาดู ระบบการทำงานของระบบ wash down wash นะ wash ที่แปลว่าล้าง wash down ของ Cotto เดี๋ยวมาดูกันว่าการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพของ wash down เป็นแบบไหนยังไงนะครับ กดแล้วปล่อย นี่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะระบบ wash down ของรุ่นนี้นะกดน้ำน้ำใหม่เนี่ยจะผลักดันนะฮะกากสิ่งปฏิกูล ให้มันลงไปในท่อเมนสี่นิ้วลงไปที่บ่อ แล้วก็น้ำใหม่ชุดใหม่เนี่ยก็จะมาแทนที่น้ำเก่านะหลักการทำงานคือน้ำใหม่แทนน้ำเก่านะอาศัยแรงดันน้ำจากแทงหม้อน้ำเป็นตัวผลักดันสิ่งปฏิกูลนะครับ โอเคก็ติดตั้งเรียบร้อยกดฝัดใช้งานได้ปกติครับ